สวัสดีครับ ท่านผู้ฟังที่เคารพรักเป็นอย่างยิ่ง ที่จะนำเสนอในวันนี้เป็นเรื่อง ปรินิพพานของพระโคธิกะเถระ ผู้ละสังขารแล้ว เข้าสู่นิพพาน ในทางพระพุทธศาสนามีหลักกฎแห่งกรรมอยู่ว่าคนทำดีไว้เมื่อเสียชีวิตจากโลกนี้แล้วย่อมไปสู่สุคติคือไปเกิดเป็นเทวดา หรือกลับมาเกิดเป็นมนุษย์ส่วนคนที่ทำชั่วในโลกมนุษย์เมื่อตายแล้วย่อมไป สู่ทุคติคือไปตกนรกเป็นเปรตหรือเป็นสัตว์เดรัจฉานสำหรับผู้ที่สิ้นกิเลส เป็นพระอรหันต์เป็นผู้ตัดภพตัดชาติได้แล้วย่อมไปสู่นิพพานกฎแห่งกรรมนี้ได้ ถูกอธิบายโดยเฉพาะ โดยพระศาสดาเมื่อครั้งที่พระองค์เสด็จเข้าไปอาศัยอยู่ในกรุงราชคฤห์ประทับอยู่ที่พระเวฬุวันทรงปรารภการนิพพานของพระโคธิกะเถระ และตรัสพระธรรมเทศนาที่ขึ้นต้นด้วยบาทพระคาถาว่าเตสังสัมปันนะสีลานังเป็นต้น เรื่องมีว่าครั้งหนึ่งพระโคธิกะเถระมีความมุ่งมั่นปฏิบัติสมถกรรมฐานและวิปัสสนากรรมฐาน โดยไปอยู่ใกล้ถ้ำกาลศิลา ข้างภูเขาอิสิคิริในแคว้นมคธพอพระเถระได้เอกัคคตาจิต คือได้ฌานก็เกิดอาพาธ ป่วยหนักด้วยโรคเรื้อรังอย่างหนึ่งทำให้ท่านไม่สามารถปฏิบัติธรรมต่อไปได้อย่างมีประสิทธิผลเพื่อบรรลุถึงพระอรหัตผลได้ แต่แม้ว่าท่านจะป่วยหนักอย่างไรท่านก็ยังมุ่งมั่นที่จะปฏิบัติต่อไปแต่ทุกครั้งที่ทำความก้าวหน้าในการปฏิบัติธรรมนั้น ก็มีอันต้องอาพาธเข้ามาขัดขวางทุกครั้งไปเหตุการณ์เป็นเช่นนี้อยู่ถึง6 ครั้ง พอถึงครั้งสุดท้ายท่านพระโคธิกะเถระได้ตัดสินใจที่จะเอาชนะอุปสรรคเหล่านี้ และจะต้องบรรลุพระอรหัตผลให้ได้แม้ว่าจะต้องตายก็ตาม ท่านจึงยังคงมุ่งมั่นปฏิบัติธรรมต่อไปอย่างต่อเนื่องจนในที่สุดท่านก็ตัดสินใจสละชีวิตด้วยการนำมีดโกนมาเฉือนคอของตัวเอง ในช่วงที่ท่านจะมรณภาพนั่นเองท่านก็ได้บรรลุพระอรหัตผล เมื่อมารทราบว่าพระโคธิกะเถระมรณภาพแล้วก็ได้พยายามค้นหาที่เกิดของพระเถระแต่ก็หาไม่พบ มารจึงแปลงร่างเป็นชายหนุ่มไปเฝ้าพระศาสดาและได้ทูลถามถึงที่เกิดของพระเถระพระศาสดาตรัสถึงกฎแห่งกรรม สำหรับผู้ที่หลุดพ้นจากกิเลสเป็นพระอรหันต์ว่ามันไม่เป็นประโยชน์สำหรับ ท่านที่จะมาถามถึงชะตาชีวิตของพระโคติกะเถระเพราะพระโคติกะเถระหลุดพ้นจากกิเลสและอาสวะทั้งปวงได้บรรลุพระอรหัตผลแล้ว ดูก่อนมารบุคคลเช่นท่านแม้จะมีจำนวนตั้งร้อยตั้งพันก็ไม่สามารถจะค้นหาสถานที่ไปเกิดของพระโคติกะนั้นได้ จากนั้นพระศาสดาได้ตรัสพระธรรมบทพระคาถาที่57ว่าเตสังสัมปันนสีลานังอัปปมาทวิหารินัง สัมมทัญญาวิมุตตานังมาโรมัคคังนวินทติ ท่านผู้มีศีลสมบูรณ์อยู่ด้วยความไม่ประมาทหลุดพ้นแล้วเพราะรู้ชอบมารจะไม่พบทางไป เมื่อพระสัทธรรมเทศนาจบลงชนเป็นอันมากบรรลุอริยผลทั้งหลายมีโสดาปัตติผลเป็นต้น พระสัทธรรมเทศนามีประโยชน์แก่มหาชนแล้ว ได้นำเสนอกฎแห่งกรรมเรื่องนี้พอสมควรแก่เวลาจึงขอสมมุติยุติลงแต่เพียงเท่านี้สวัสดีครับ